ตอนนี้ทางท่านประธานท่านเดินทางมาถึงแล้วนะฮะ เจ๊กัญญาสุจิวโรดม หรือว่าเจ๊จวงนะครับ มาช่วยตบมือต้อนรับดังๆให้ท่านประธานสักครั้งนะครับ ให้มีแต่ความสุขให้มีแต่ความเจริญนะฮะ เพชรเกษมนะฮะเก้าสี่หมู่บ้านวีรวัฒน์นะฮะ และพร้อมกับ หมู่บ้านเพชรเกษมสามด้วย นะครับคุณทางคณะกรรมการทุกท่าน ที่มาจากโรงเจ บ่วงสุงงัว นะครับ เพราะว่าคืนก่อนนะ ทางโรงเจบ่วงชุงตัวจัดงาน ได้เชิญเจ๊กัญญา นะฮะหรือว่าเจ๊จวงไปร่วมงานด้วย เลือคืนนี้ ท่านก็ได้มางานเจ๊จวงด้วยมาร่วมงานกันนะฮะ